สวัสดีครับ ทุกคนทุกท่านครับวันนี้เดี๋ยวพาทุกท่านมาลอง remap นะครับเวฟร้อยยี่ห้าสองยี่สองพันยี่สิบสามแล้วตอนนี้เนาะ ตัว Top ตัว Top แต่ใส่ไปล้อล้อพี่ ต้องแปลงอะไรไหมนี่ซื้อมา
ไม่แปลงเลย
ใส่ได้เลย
ใส่ได้เลยดุมร้อยสิบ
อ๋อเอาดุมร้อยสิบสองพันยี่สิบเอ็ดเพราะมันเป็นไมดิจิตอลเนาะ
ตัวไหน ตัวไหนก็ได้เลยผมใส่ครอบเอา
อ๋อคือเราไม่ใส่สาย ถ้า ถ้าเป็นดุมไปตัว ตัวสองพันยี่สิบเอ็ดมันจะใส่ได้เลยใช่ไหมอ๋อแต่ตัวนี้มันอ๋อแต่ ถ้าตัวอื่นก็เป็นต้องต้องใส่ตัวครอบนะตามนั้นนะครับใครอยากก็ลองแปลงดู ตัว Top แล้วก็จะมีจานแต่งมีล้อยางก็เหมือนใช้ยางเดิมเลยเนาะใช่ไหม หน้าหลังใช้ยางเดิม
น้องเดิม
ยางเดิมนะครับเดี๋ยวไปดูหน้าไม้เดี๋ยวผมจะพาทุกท่าน remap ก่อนนะครับใครอยาก remap เดินหอแบบเนี้ย กำลังติดกล้องนะครับมา ดูคร่าวๆนะครับแต่ผมจูนเรียบร้อยแล้วล่ะ บอกเสียงให้พี่เด็กเพลง ลืม อันนี้เป็นจูนรอบตัดนะครับน้องบอกชอบแบบเบิ้ลตัดนะครับก็เลยจูนเป็น รอบตัดอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย นะครับ รอบตัดอยู่ตรงนี้นะ เนี่ยครับ เก้าพันห้าร้อย นะครับ ลองเบิ้ลตัดให้พี่ดูหน่อย ว่าชอบตัดแบบไหน อ่ะ ประมาณนี้นะ รอบตัดนะครับน้องอยากได้แบบนี้แล้วก็มีหอบ เวลาเดินหอบก็จูนนี้ เห็นไหมครับ ถ้าใครเดินหอบแล้วมันดับนะครับเบาน้ำมันลงปรับไฟขึ้นนะครับวิธีเดินหอบถ้ามันดับนะ สองหน้าทำเหมือนกันนะครับตัวนี้ผมใช้ สี่จุด ห้า นะครับตัวเลขตัวนี้ไม่ต้องซีเรียสนะครับใส่ไปเลย บวกลบไม่เป็นไรนะครับแล้วก็เติมไฟหนาๆหน่อยนะครับช่วงเดินเบาถ้ามันดับก็ลดน้ำมันนะครับแล้วเพิ่มไฟ นี่นะครับวิธีจูนก็ประมาณนี้ แล้วก็เติมน้ำมันทั้งหน้านะครับตัวเลขก็แล้วแต่เลยอยากได้แบบไหนก็ใส่เลยครับต้นกลางปลายนะครับ อันนี้ผมเติมต้นอยู่ เพราะว่าเป็นใช้หัวฉีดเดิมผมใส่อยู่ที่จุดสี่นะครับหลังก็ประมาณนะด้านหลังอยู่ประมาณจุดสองจุดสามนะครับ หน้าตาก็ประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวมาลองหน้าไม้ให้ดูนะครับเป็น เวฟสองพันยี่สิบสามนะครับตัว ใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ไปรอดูหน้าไม้กัน
Two thousand years later.
ไปลุย แล้วสองยูเทิร์นยูเทิร์นก็เห็นผลแล้วว่าเนาะ สองสามยูเทิร์นก็รู้เรื่องแล้ว
ทางเซ็นทรัลแหละ
เห็นไหม
เห็นเลย
ไปแล้วลุย มาจากไปดูหน้าไมค์กันแล้วนะครับร้อยสี่สิบนิดๆนะครับ หอบแล้วเดี๋ยวคุยกับเจ้าของรถหน่อยมาไหนเอามาชื่ออะไร นะ ชื่ออะไรนะ โฟนมาเดี๋ยวขอถามหน่อยรถทำอะไรมาบ้างอะ
เอ่อมี remap ครับพี่ท่อแล้วก็แคมครับ
remap ท่อแคมแค่นั้นเลย
ครับผม แค่นั้นเลย
สเตอร์
เดิมครับ
เติมติดรถมาจากโรงงาน
ติดรถ ใช่ครับ
เออวิ่งไปไหนได้ร้อยสี่ นี่ครับสภาพรถแบบนี้เลยร้อย ก็เห็นหน้าไม้นะครับร้อยสี่สิบ นิดๆนะครับ ถ้าใครสนใจมาที่ร้านก็ได้นะครับมี พร้อมใส่นะครับพร้อมใส่พร้อม remap นะครับอันนี้ก็ remap ให้เรียบร้อยนะมีหอบด้วยนะครับ ก็ตามหน้าไม้เลยครับผมไม่อยากพูดเยอะ แต่บอกเลยว่าสเตอร์เดิมแต่ได้คิดว่าเป็นไรสเตอร์มาแล้วเนี่ย เออเดิมๆแม่งก็แรงว่ะ โอเคขอบคุณมากน้อง โอเคขอบคุณครับมีอะไรก็ เข้ามาได้นะครับดูเสียงหอบ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยขอบคุณครับผม
ตราบใดที่อำเภอยังเปิด <laughs> แสดงว่ากูยังมีสิทธิ์แจ้งเกิดได้เสมอ <laughs> ว่าแล้วกับปาก